Cyberpunk episode ที่ 8 The Moof พาคุณผู้ชมเข้าสู่บทสรุปเรื่องราวของ Judy กันบ้างครับ หลังจากที่ช่วยเอเวอรีนมาได้แล้ว นับตั้งแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ข่าวคราวของเธอทั้งสองเลย จนกระทั่งหญิงสาวติดต่อให้เราแวะไปหาเธอ ภาพที่เห็นเมื่อเข้าไปในห้องก็พบว่า Judy นั้นกำลังนั่งหมดสภาพอยู่ภายในห้องน้ำด้านข้างก็คือศพของเอเวอรีนที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายไปซะแล้ว
Bird offs herself to express her undying gratitude.
Stop talking.
I was only gone an hour.
Judy บอกกับเราว่าเธอเฝ้าเอเวอรีนอยู่ตลอดเวลานะครับ
Checked her pulse?
มันไม่มีสัญญาณผิดปกติใดๆเมื่อเทียบกับวันก่อนๆ กระทั่งเธอออกไปซื้อของข้างนอกแป๊บ เดียวกลับมาก็
Evie was lying in bed like always
พบว่าเอเวอรีนก็จมกองเลือดอยู่ แล้วประกอบกับไม่มีร่อง
when I went out,
รอยหรือว่าหลักฐานการบุกรุกอะไรใดๆ
and I got back to...
นั่นทำให้มีเหตุผลเดียวเลยก็คือหญิงสาวได้
If I'd just known, I'd have...
ลงมือปิดชีวิตตัวเองลงไปในที่สุด
Don't blame yourself. Won't solve anything.
I should have sensed something, that it was off. <laughs>
Stop. Couldn't watch her 24/7. She made up her mind. Would have found a way. Always. Gotta do something with her.
วีทำได้แค่ปลอบใจ Judy เท่านั้นนะครับพวกเขาเรียกตำรวจแล้วก็
Tomorrow,
ดำเนินการเรื่องศพของเธอจน
yeah, our rep.
เสร็จสิ้นจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ทั้งคู่นั่งปรับทุกข์กันด้านนอกอาคาร
No, just saying.
เธอเล่าให้ฟังตั้งแต่ทั้งคู่มาอยู่ด้วยกันหญิงสาวก็พยายาม support เพื่อนทุกอย่าง
You know what?
ยัง ไงก็ตามในขณะเดียวกัน
Let's just not say any things he did.
Judy ก็พบหลักฐานว่าจริงๆแล้วเอเวอรีนหายไปจาก คลาวก่อนที่เราจะเข้าไปตามหากว่า1สัปดาห์แล้ว
And once he got bored, he pawned her off.
เธอขุดต่อไปจนได้เจอข้อมูล BD ที่ยืนยัน ได้ชัดเจนว่าวูดแมนกระทำชำเราเอเวอรีนในระหว่าง
As a defense mechanism,
นั้นก่อนที่จะ
escaping into the past so as not to live the present.
ขายร่างเธอให้กับฟิง เกอร์ไปในที่สุด ซึ่งประเด็นนี้หมอนั่นปิดบังเราเอาไว้ครับ
I had no idea that guy was such a monster. Saw him as your average tricksy sleazebag.
It puts on a convincing facade. I knew him, but I never thought him that sick in the brain. Gotta be something I can do about it.
แน่นอนว่าการกระทำ ดังกล่าวคงมีผลต่อจิตใจเอเวอรีนไม่
Like what?
มากก็น้อย
Don't know yet.
แล้วมัน ก็คงเป็นปมบาดเจ็บในใจเรื่อยมาอย่างแน่นอน
Think I'll call Suze.
ซึ่งมันก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เธอ
Thanks, V. Sorry,
เลือกที่จะจากโลกนี้ไปก็ได้
but I'd rather be alone now. Promise.
Sure you don't need anything?
No, but sweet of you to ask.
Anything comes up, holler on the holo.
ทั้งสองแยกทางกันอีกครั้ง โดยในระหว่างนั้นผมก็แวะไปทำ quest ของแพนแนมตามที่ได้เล่าคุณผู้ชมไปใน episode ที่ 7 นั่นเอง กระทั่ง Judy ก็ติดต่อมา คุยกันคราวนี้เธอเล่าให้ฟังว่าพวกเราได้ยึดม็อกซ์บาร์มาจากไทเกอร์คลอได้แล้ว เธอจึงอยากจะยึดครองคลาวกลับมาให้ได้บ้าง
Sure you thought this through,
หญิงสาวก็เลยติดต่อหาวีเพื่อที่ทั้งสองจะได้ไปเจอกับไมโกะมาเอดะผู้ จัดการอย่างเป็นทางการของคลาวกันต่อ
Thought through it all.
ไป
All I know is the Mox didn't turn things around by sitting on their tanned and toned asses doing nothing.
Don't forget, you're worth
I have a problem.
พวกเขานัดเจอกันที่ระเบียงตึกแห่งนั้นโดยระหว่าง
Got a problem, you're calling me.
ที่กำลังไปเจอ Judy อันนี้ผมแปะ ไว้นิดนึงก็
Thought you rejoined the family.
แล้วกันเผื่อลืมนะครับ เพราะว่าแพนแอมเองก็ ติดต่อมาหา
Yes, I did, but I thought...
วีเพื่อขอความช่วยเหลือจากเราด้วยเหมือน กัน
I suppose that means you're not wanting to come, am I right?
ทว่าผมก็ได้บอกเธอไป ว่าไว้จะแวะไปช่วย และเรื่องทั้งหมดก็คงไม่พ้นปมปัญหาระหว่างเธอกับซอลอีกอย่างแน่นอน
On my way.
ซึ่งสุดท้ายวีก็เดาถูก ครับ
That's good to hear.
Give me a little more intel.
What's your grief?
Well, it would be better to.
Let me guess. Saul, right?
You know me well.
Uh-huh. See you soon.
เอาละกลับมาที่ quest ของ Judy กันต่อ นะทั้งสองเจอ
You could say I'm a teensy bit nervous.
กันตามตำแหน่งนัดพบ Judy บอกกับเราว่าจริงๆแล้วไม โกะก็คือ
Agenda while thinking you're the one in control.
doll เหมือนกันกระทั่งเราลอบเข้าไปจนได้เจอกับเธอ พวกเขา เจรจาพูดคุยกันจนได้ข้อสรุปว่าเธอเป็นผู้จัดการก็จริง
Guess I know the type.
แต่ว่าเธอไม่ได้ถืออำนาจ
Naturally, I take it upon myself to deal with them.
สูงสุดนะครับเนื่องจากยังคงต้องรับคำสั่งจาก ไทเกอร์คลออยู่ดี
Convince you
ส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอเวอร์ ลีนเธอก็รู้ดีเหมือน
That girl was asking for an unhappy ending.
กันแต่ว่าทำอะไรไม่ ได้ เพราะตนเองก็ต้อง อยู่รอดด้วยเหมือนกันครับเธอจึงแสดงท่าทางปฏิเสธว่าจะช่วยเราโดยผมเดาว่าในออฟฟิศ
I was just trying. Okay. You seem more reasonable. Care to explain what this is about?
ของเธอก็คงมีการบันทึกวิดีโอเอาไว้ หรือไม่ก็คงมีการ ตรวจสอบภายหลังด้วยวิธีการบางอย่างได้
Judy's idea.
มันจึงทำให้วีนั้นรู้ทันว่าไมโกะแค่เล่น ละครเฉยๆ
Well, well, Jude.
และเธอจะมาเจอเราอีกครั้งอย่างแน่นอน
Loyal fan. Friendly heads up.
Had enough. I'm leaving.
Smart move. And so you don't think I'm brushing you off completely. Forrest will be on the maintenance level in a couple minutes.
I'm not your enemy here.
And I didn't ask for your opinion.
You picked the wrong side, Maiko.
I'll be the judge of that.
นอกจากนั้นก่อนจะออกมานะครับไมโกะได้บอกที่อยู่ของวูดแมนให้เราด้วย ครับทั้งสองที่รู้
That went.
ตำแหน่งจึงเดินทางไป
Days down the line, she'll call and
ยังอาคารชั้นซ่อมบำรุง
tell you her plan to take over Clouds as if it was her idea.
พวกเขา ได้เผชิญหน้ากับวูด แมนอีกครั้งและ ดูท่าหมอนี้จะยังไม่สำนึกในความผิดของตนเองจนทำให้การต่อสู้เกิดขึ้นจนได้
Here. Go light a candle.
When Evelyn needed help, you raped her.
Could have also broken her neck. Hung up her head like a chandelier till it started to rot. Instead, I took her to a ripper. Was due a little something in return. She should be grateful. And so should you.
Here's my token of gratitude.
Should have stayed home!
Jesus, careful! No charging in now. That's it. Let's get out of here, V.
วูดแมนจบชีวิตลงแล้วนะครับด้วย ฝีมือของ 2 ตัวเอก
Punch the ground floor.
เรื่องราวในเฟสนี้ก็ได้จบลงในที่สุดและเราจะต้องรอจูดี้ติดต่อมาอีกครั้ง
Gotta think.
ซึ่ง เมื่อถึงเวลาดัง
We need more bodies, that's for sure.
กล่าวนะครับเธอจะชวนให้เราไปเจอกันที่ อพาร์ตเมนต์ของเธอ
Come on in.
วีที่ ตอบตกลงก็บึ่งไปหาทันที
Pizza's getting cold.
ทั้งๆที่รู้ว่าความรักครั้งนี้ยังไงยังไงก็เป็นไปไม่ได้
We're in the kitchen.
You made it. Good. Grab a seat.
ในห้องจะมีตัว ละครเพิ่มมาอีก 2 คน
This is Roxanne.
คือทั้ง สองเป็น doll ที่จู
She's worked at Clouds longer than any of us.
ดี้ไว้ใจคนแรกก็คือทอมเพื่อนสนิทของเอเวอร์ลีน
Hello.
ส่วนอีกคนก็คือร็อก แซน
Feeling better?
โดยอีกไม่นาน นะครับมันก็เป็นไปตามคาดจริงๆคุณผู้ชมครับ
You look better.
เนื่องจากไมโกะก็แวะมาประชุมด้วยกันจนได้
I'm on autopilot. I don't think, just do.
Sound method.
You'll never get rid of the stench of the corpse. You drop a lot of them, don't you?
จูลี่เล่าแผนการยึดคลาวให้ทุกคนได้ฟัง
I modified the behavioral chip.
ว่าเธอเพิ่งคิดค้น ดัดแปลง behavior chip หรือว่าชิปควบคุมพฤติกรรมได้สำเร็จ
Any doll with a motor reflex
ฟังก์ชันของมันจะส่งผลต่อ
In other words,
Automatic Reflex System หรือว่าระบบการตอบสนองอัตโนมัติทำให้ดอที่ตอบ
make the doll move and fight put into your soul.
สนองต่อชิปประเภทนี้กลายเป็นนักสู้มืออาชีพขึ้นมา
Fascinating, isn't it? One can learn while clinging fake orgasms for the masses.
ได้ในชั่วข้ามคืน กันเลยทีเดียว จากนั้นทอมจะเป็นคนสาธิตให้ดู
Mind stepping outside?
นะครับทั้ง Combat Mode และการต่อสู้ระยะ
Can't smoke in here.
ประชิดที่วีเองก็ยังเสียท่ากับดอผู้นี้อีกด้วย
I'll air it out later.
What the?
You there? Can you hear me?
Ha ha! Look at me go! You see that?
อย่างไรก็ตามหญิงสาวรู้ว่าชิปที่สร้างนั้น อันตรายและเธอก็ไม่อยากให้มันหลุดออกไป
That probably settles it.
ครับ
The chip works.
เจจึงตั้งใจว่าจะ ทำลายมันทั้งหมด
Claws in and around, we'll overpower,
หลังจากที่เสร็จงานโดยแผนการ ทั้งหมดก็คือตอนนี้เรามีด้วยกัน
take down, disarm,
4 คน
escort them out,
พวกเราจะลอบเข้าไปในตึกแห่งนั้น
clouds will be ours.
จัดการคนของไทเกอร์คลอให้หมดทางสู้ จากนั้นก็ เข้าประชิดตัวหัวหน้าของพวกมันครับ
Boss says we'll give an ultimatum. Cut it.
บังคับให้มันยอมแพ้เพื่อให้เสียหน้า แล้วก็ถูกเขี่ย ทิ้งโดยผู้นำระดับสูงของแก๊งกันต่อไป
Rather not have to flatline anyone.
What he said.
Hope is it won't be necessary.
Overpower Hiromi. Humiliate him.
ฉะนั้นนี่คือแผนที่จูดี้วางหมากเอาไว้เพื่อ
Should be enough.
ให้เราไม่ต้องฆ่าใครเลย
Bosses will put him out of the game.
ซึ่งไมโกะก็เสริมว่าหัวหน้าที่เธอรับคำสั่งมาตลอดก็คือฮิโรมิซาโตะ
Count me in, Judy. I already said I'd help, didn't I?
หมอนั่นคือบอสตัวจริงที่ดูแลกิจการทั้งหมดของคลาว
Thanks, V.
Save the gratitude for later.
โดยเขาจะ ประจำการอยู่ที่ชั้น H8 ในเมกะทาวเวอร์ตึกเดียวกับคลาวนั่นเองครับ
I will meet with Hiromi. I need a couple days.
พอได้ความมาแบบนั้นทุกคนก็เลยเห็นตรงกันว่าเราจะ แบ่งออกเป็น 2 ทีม
Have fun. Toodaloo.
ทอมกับร็อกแซนจะบุกยึดคลาว ในขณะที่ไมโกะจัดแจงเรื่องเข้าพบฮิโรมิ โดยมีวีกับจูดี้มุ่งเป้าไปที่นั่นด้วย จากนั้นเมื่อตกลงแผนกันได้แล้วนะครับทุกคนก็ต่างแยกย้ายไปเตรียมตัว ซึ่งในตอนนั้นเองที่วีอาการกำเริบอีกครั้ง โดยในครั้งนี้ผมตัดสินใจบอกความจริงเรื่องชิปให้หญิงสาวรับรู้ด้วยทว่าเธอก็อึ้งๆไปนิดหน่อย
Okay.
แล้วก็อนุญาตให้เราได้นอน พักต่อที่นี่
I'm better.
เรื่องราวในเฟสนี้จึงจบลง
Fine.
What the hell, V?
ครับ
You, like, sick?
Remember the heist Evelyn hired us for? The relic I was gonna clep.
Couldn't forget that in a million years.
That biochip. Well, long story short, it had Johnny Silverhand's mind on it. An engram of it that's overriding my mind.
You being serious?
Truly wish I wasn't.
Fuck. Anything at all you can do?
One can hope.
It's late. You're tired. You can crash on my couch if you want.
Sounds great. Thanks.
Don't worry about it. Make yourself at home.
We get it together.
ทีนี้เมื่อวันออกปฏิบัติการมาถึงพวกเขาทั้ง
Any idea how I can get to Hiromi?
4 คนจะขึ้นลิฟต์
Pull the
Let the
ที่เมกะทาวเวอร์ไป
blueprint, got it all.
behavioral chip do what it wants.
ด้วยกันโดยมีวีที่เปิดฉาก stealth เคลียร์ฐานยามของไทเกอร์คลอให้ก่อน จากนั้นพวกเขาจะแยกเป็น 2 ทีมตามที่วางแผนเอาไว้ จู ดี้จะหยุดที่แผงควบคุมวงจร
More likely not to be detected if you're alone.
เพื่อสนับสนุนเราจากตรงนั้น และวี จะเป็นคนเดียวที่ขึ้นไปยังชั้นเพนท์เฮาส์ที่ไม
Besides, I'll be more useful here. If they activate any alarms, I can override.
โกะรออยู่แล้ว นั่นเอง
You're here, finally. Was beginning to think you wouldn't make it.
Right, wrong. Chicks'll give you shit no matter what you do. This one's a real charmer, too.
Can we get this over with?
Why are there three guys? What's she playing at?
That's our target, Hiromi Sato.
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมันไม่ได้เป็นไปตามแผนครับ เพราะว่าฮิโรมิไม่ได้มาแค่คนเดียว แต่ว่ามีผู้นำระดับสูงของ ไทเกอร์คลอติดตามมาด้วยอีก
Next top doll,
2 คน
specially selected by yours truly.
ที่สำคัญก็คือมันเป็นการเปลี่ยน แผนของไม
The lucky girl's gonna replace Evelyn.
โกะ เนื่องจากเธอต้องการต่อรองกับผู้นำระดับสูงโดยยกประเด็นของวีกับทีมที่พยายามแทรกซึมเข้ามาบ่อนทำลายอำนาจของไทเกอร์คลอนัยยะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือหญิงสาวต้องการจะสื่อว่าฮิโรมิไม่คู่ควรที่จะดำรงตำแหน่งผู้นำอีกต่อไป
Smarter.
แต่ควรจะเป็นเธอมากกว่า อย่างไรก็ตามการเจรจาดูท่าจะไม่ได้ผล ศัตรูชักอาวุธออกมาต่อสู้และมันส่งผลให้แผนทั้งหมดพังไม่เป็นท่า
That's the last time.
Oh, forgive us! Bad fucking situation!
V, what the hell were you thinking? You any idea what's gonna happen now?
วีจัดการพวกมันทั้ง 3 คนลงได้นะครับ แต่ก็ยังเหลือไมโกะอีกคนที่ขู่เราเรื่องเธอมีชิปของ Judy นั่นทำให้ทั้งสองต้องต่อสู้กัน และแน่นอนว่า เป็นวีที่รอดมาได้ในที่สุด
Matter of fact, I do. Either you walk away and never come back to Clouds, or I end you here and now.
I see you got everything planned out, but you forgot just one thing. I've also got a doll chip.
All right, V, get out of there. Exit's on the lower level of the apartment. Then find the elevator.
Fuck. Should have seen that coming. Probably had this planned from the start. Same sec we walked into her office. Jesus, am I a gonk.
แม้จะเป็นไปตามแผนนะครับ แต่วีก็ปลอบใจ Judy ว่าอย่างน้อยเราก็ขับไล่พวกไทเกอร์คลอออกไปจากการครอบงำคลาวได้แล้ว ณ ตอนนี้ดอจะปกครองและก็ดูแลกันเอง
Clouds belongs
เรื่องราวใน quest นี้จึงจบลงได้ในที่สุด
That was the plan all along. And you made it happen. Thank you. See you later, V.
See you around, Judy. Hey, Jude, what's up?
เอาละครับเมื่อเวลาผ่านไปได้สักพัก Judy จะติดต่อมาชวนเราไปดำน้ำด้วยกัน ซึ่งได้เจอเจ้ในชุดดำน้ำท่าพับเพียบแบบนี้ใจมันก็ตุ้มๆต่อมๆขึ้นมาเลยแหละครับแม้จะรู้ว่าไม่มีหวังก็ตาม
All that much of a...
ทั้งสองได้พูดคุยกันนะครับแต่ว่าหญิงสาวก็เลือกที่จะไม่
How come?
คุยเรื่องที่ผ่านมาโดยเฉพาะ
You know how they are.
ทั้งม็อกซ์และก็คลาวเพราะว่าเธออยากจะดำน้ำ
Piss me off sometimes.
Doing fine in that wetsuit.
มากกว่าผนวกกับเทคโนโลยี BD แบบใหม่ที่จูดี้คิดค้นขึ้นมานั้นทำให้ Neural Track หรือว่ากระแสของระบบประสาทของคนทั้งสองเชื่อมต่อกันพวกเขาจะได้ยินได้เห็นและก็รู้สึกถึงความคิดของกันและกันได้ทว่าเจ้ก็ไม่ได้จะมาโรแมนติกอะไรกับวีนะครับแค่อยากจะให้เราช่วยทดสอบอุปกรณ์ให้ ทีนี้เมื่อพร้อมแล้วพวกเขาก็ดำลงไปด้วยกันโดยช่วงวินาทีแห่งความทรงจำก็คงเป็นช่วงที่หญิงสาวทดสอบฮัมเพลงให้ฟังกันแบบนี้ครับ
Read me?
But I hear you just fine.
Need a wider range. Levels can't be short of perfect. Ago, people still lived here.
เมื่อดำดิ่งลงไปแล้วเราจะได้เห็นเมืองบ้านเกิดของ Judy ที่จมน้ำ ไปซะแล้วครับ
What happened here?
ทว่า สาเหตุนั้นหญิงสาวไม่ได้บอกเรา
Why'd it get flooded?
แน่ชัด
Guess someone stood to profit.
เธอเปรยๆแค่เพียงว่ามันเป็นเพราะความโลภมากของใครบาง คนสุดท้ายลากูน่าเบนจึงกลายมาเป็นสภาพแบบนี้
Got some connection to
อีกทั้งนี้ยังเป็นการกลับบ้านในรอบ 15 ปีของเธอ
Stores weren't ever alive.
ด้วย
Truth is,
จากนั้นใน ระหว่างที่สำรวจ
the very idea that just felt
ภาพและเสียงในความทรงจำของ Judy จะสะท้อนออกมาให้เรารู้สึกและก็สัมผัสได้เป็นพักๆ
weird.
เธอบอกว่าเธอ จำพ่อของตนเองไม่ได้แล้วนะครับ
Diner, best eatery in town.
แต่ว่ายังมี รูปภาพของแม่อยู่ทว่าแม่ก็เสียชีวิตไปตั้งแต่ที่เธอยังเล็กๆ
Only one that's attitude. Burgers weren't amazing, too greasy.
หญิงสาวจึงต้องเติบโตมาด้วยการดูแลของปู่กับย่า โดยเมื่อย้ายออกไปจากที่นี่มีครั้งหนึ่งที่ปู่ย่าไปอยู่ในไนซิตี้บ้างเหมือนกัน แต่ท่านคงไม่ชอบสังคม ที่นั่นสักเท่า
Where's your grandparents go?
ไหร่สุดท้ายพวกเขาก็เลยย้ายไปโอเรกอนใน ที่สุด
Yeah, for a couple years. Rented the unit that's mine now. But they hated the city. Moved up to Oregon. Still go and visit them sometimes.
ซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอันที่จริงแล้วเธอมีเรื่องเล่าประสบการณ์วัยเด็กหลายอย่างเลยนะ ทั้งร้านอาหารทั้งเหตุการณ์ที่โบสถ์ซึ่งณตรงนี้จะเป็นจุด ที่วีมีอาการกำเริบจน
Then I screamed at the top of my lungs to check the acoustics.
ทำให้เขาหมดสติไปในที่สุด
I'm reading you worse and worse.
Huh? I read you loud and clear. Everything all right?
Ah!
V, please!
Oh, thank fuck. You're alive.
What happened?
You passed out.
How'd you manage to lift me out?
Dunno, didn't think about it. Just did what I had to do. Hey, careful, easy now.
So, you're saying you saved my life. Thank you.
Told you diving into this toxic waste was gonna end badly. But you just don't fucking listen.
Toxic waste. Is that your construct?
You heard him?
Heard's overstating. It's just
Judy เป็นคนพาเรา ขึ้นฝั่งแล้วก็ช่วยชีวิต
surfaced in my head.
วีเอาไว้จนได้ในฉากนี้เองที่ทำให้เธอได้ยินเสียงของจอห์นนี่ที่เสมือนกับว่ามันเป็นความ
A thought that wasn't mine more
คิดของพระเอก
Please just ignore his babbling.
ทว่าเราก็บอกกับเธอว่านั่นแหละที่เขาเคยบอกว่าจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์เข้ามาฝังอยู่ในสมองของเขา
It's a complicated relationship.
ตั้งแต่ที่ติดตั้ง
Why do I
relic อันนั้นเข้าไปนั่นเอง อย่างไรก็ตาม แม้เสียงที่ได้ยินอาจจะ
Doubt you should go back to the city just now.
ไม่ได้ชัด นะครับแต่ว่าเรื่องนี้แก้ไข ได้ด้วยหูฟังคุณภาพ
I'm pretty beat too.
ทั้งแบบ in-ear และก็ headphone ที่คุณผู้ชมสามารถเลือกไปซื้อได้เลยจาก
Last thing I want to do is drive.
Advice นะครับ แถม Advice ยังมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อื่นๆด้วยนะ ทั้งการ์ดจอมอนิเตอร์ปรินเตอร์ เอาเป็นว่ายังไงลองแวะเข้าไปดูนะครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ
bother?
Doubt you should go back to the city just now. I'm pretty beat too. Last thing I want to do is drive. Let's stay the night. What do you think?
Why the hell not?
เอาละครับแล้วเราจะมา ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะ
Whose cottage is that thing?
หลังจากที่อาการดีขึ้น
You said you knew the owner.
Judy จะชวนให้เราพักที่บ้านหลังนี้ด้วยกัน ซึ่งเธอได้บอกความจริงบางอย่างกับเราครับ หญิงสาวจะว่ายังไงบ้างมาลองดูฉากนี้กันเลย
What was that? Couldn't hear you clearly. Something the matter?
No, nothing.
You thinking about Evelyn?
Clouds has gone to shit. Tiger Claw No Necks took revenge for Hiromi and the rest. There was a firefight. Tom's dead. Roxanne barely got out alive. House is closed until further notice. I'd rather not talk or think about it. Didn't want to tell you. Didn't want you to think I blame you in any way.
Why would you even assume I'd think that?
Dunno, I'm sorry. Let's just kill the subject. Think I'll go lie down. I'm beat.
โดยสรุปก็คือผลพวงจากการกระทำในครั้งนั้นทำให้ไทเกอร์คลอเข้ามาล้างแค้นทุกคน ทอมได้ตายไปแล้วส่วนร็อกแซนก็รอดมาได้แบบฉิวเฉียด นอกจากนั้นคลาวยังปิดกิจการชั่วคราว จนเรียกได้ว่าการพยายามแก้แค้นและเอาชนะไทเกอร์คลอในครั้งนั้นส่งผลเสียหายใหญ่หลวงตามมาด้วยเช่นกัน จากนั้นเราจะนอนพักและเข้าสู่การอำลาเป็นครั้งสุดท้ายกับ Judy ในวันรุ่งขึ้น ซึ่งผมขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ดูซีนต่อไปด้วยตัวเองนะครับ
Will you sit with me a while? Here's your coffee.
Morning.
Finally. You know, yesterday I think I'd made up my mind. Actually called you because I wanted to say goodbye. City's chewed me up and spitting me out.
Fuck Judy. You're saying you want to leave, now. You know, I had this bizarre convo with a doll. Told me I had to fight, and I thought, fight for what? And now, just when I thought I knew what it was all for, friendship and trust, you're telling me you're leaving.
It's not like we won't keep in touch. Give me your hand, V. All set. Congrats. Just gave you unlimited access to my pad.
Whoa, <laughs> you're asking me to move in?
If it's what you want. Or just drop by when the urge grabs you.
Don't know what to say. Nobody's ever done anything like this for me. Really shows trust.
Take care, V.
This really it. Last time we see each other. Didn't seem so set on leaving just a sec ago.
See no reason to delay. I'll stay here a couple days, then head off. It's been nice knowing you, V. See ya. And hit me up on the holo sometimes.
I see you, Judy.
หญิงสาวต้องการไปจากไนท์ซิตี้เพราะว่าเมืองแห่งนี้กำลังทำลายเธอจากภายใน เธอก็เลยตัดสินใจเลือกเดินในเส้นทางนั้น ส่วนห้องของเธอเราจะสามารถกลับไปที่นั่นเพื่อเก็บปืน iconic อันนึงมาใช้ได้นะครับ แถมตอนที่ผมกลับไปก็ได้เจอ Judy ด้วยนะ เพราะเธอยังไม่ได้ออกเดินทางในตอนนี้ครับ แต่ว่าจะเป็นอีก 2-3 วันข้างหน้านั่นเอง เอาละครับและ นี่ก็คือเรื่องราว
As far as cases go,
ทั้งหมดของ Judy ผมเองก็ยังตอบไม่ได้นะครับว่าจะได้เจอเธอ
that was interesting.
อีกหรือเปล่า
Well, the same ones you call life meant to be lived.
หรือว่าเธอจะ เข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของผมแบบไหนอีก แต่เท่าที่ ทราบก็คือเรื่อง
Let's talk about something else.
ราวของ Judy นั้นมีหลายแบบ ซึ่งคุณผู้ ชมต้องลองไปเล่นกันต่อในแนวทาง
Go for it. I'm driving right now, so it's perfect time.
ของตนเองกันอีก ทีนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมบอกได้แน่ๆก็คือ แม้เธอจะจากไนท์ซิตี้ไปแล้วเจ๊ก็ยังส่งภาพมาให้ เช่นภาพนี้เมื่อหญิงสาวไปถึงบ้านปู่กับย่าที่โอเรกอน และเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ครับ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ